สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราแม่หมูพาเที่ยวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่หมูพา มาเที่ยวกันที่จังหวัดเลยค่ะ อุทยานแห่งชาติภูสวนทรายนะคะ แต่ว่าเรามากางเต็นท์กันที่ เอ่อภูหัวฮ่อม เป็นหน่วยพิทักษ์อุทยานภูสวนทรายที่หนึ่งค่ะ นี่ นี่เรามาถึง ห้าโมง ห้าโมงกว่าๆหมอกเพียบเลย นี่กำลังสวยเลย ทุกคน ดูสิ โห สุดยอดมากค่ะ สดชื่นไม่ไหว จังหวัดเลยเขาก็มีของดีนะ เราเพิ่งเดินทางมาถึงนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกเลย เดี๋ยวเราไปหาที่กางเต็นท์กันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะ ค่ำมืด กันซะก่อน ได้เวลา ทำอาหารเย็นแล้วค่ะ อันนี้เราก็ทำอะไรเดียว ลาบหมู ส้มตำแล้วก็ ผัดแตงใส่หมูนะคะ นี่ นี่นี่ไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่เผาป่านะ นี่หมอก ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เออ หลังจากลงมาจากภูสอยดาว มาภูหัวฮ่อมก็ยังเจอหมอกอีกวันเนี้ย สุดยอดมาก แล้วก็ระหว่างรอข้าวสุกก็ฝานมะละกอ เมนูหลักของเราวันนี้ บรรยากาศดีมากเลยอะ มาถึงอะ แต่เรามาถึงค่ำหน่อยเนาะ มาถึงห้าโมงสี่สิบ รีบกางเต็นท์แล้วก็ รีบจัดอุปกรณ์ทำกับข้าวเลย ว้าเมนูแรกของเรา
พวกเครื่องเคียงพวกผักคือสดมากครับ
สดมากสด
เพราะว่า
สดจากสวนวะ
โปโปโปก๊อตล้างเอง
<laughs>
นึกว่าปลูกรถไปลักมาแต่อุทยาน
ลาบหมู สูตรแม่หมู อือหือหอมข้าวคั่ว อืม
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะทุกคน อันนี้ หกโมงแล้ว ที่ภูหัวฮ่อม อากาศเย็นมากค่ะ น่าจะ ยี่สิบองศาได้ นี่บรรยากาศหน้าเต็นท์ของเรา หมอกกำลังมานะคะทุกคน เมื่อคืนนอนสบายมาก หรือจะเป็นเพราะเราเพลียก็ไม่รู้นะ หลับ สบายเลย เดี๋ยวจะพาไปชม อ่า ตรงจุด ชมวิวนะคะ ช่วงเช้าทะเลหมอกยัง ยังมาไม่เยอะเหมือนตอนที่เรามาถึงเนาะ อากาศ ถือว่าหนาวนะคะ ค่อนข้างหนาวเลยแหละ แต่เมื่อคืนนี้เราไม่เจอฝนนะคะทุกคน ก็ลุ้นกันอยู่ว่าจะมีฝนไหม เพราะว่า ทั้งเสียงฟ้าร้องแล้วก็ฟ้าแลบด้วยทั้งคืน แต่ก็ไม่มีฝน ไม่มีลมเลยค่ะ ลมเพิ่งจะมามีช่วงเช้านี้ อากาศดีเลยแหละ ภูสวนฮ่อมจังหวัดเลย
นี่ข้างบนก็จะมีที่จอดรถให้ ส่วนเต็นท์เราก็อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คือ เอ่อ จุดบริการนะคะ ชำระค่าเข้าของทางอุทยานนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำนี้จะเป็นสุขาอย่างเดียวนะคะ จะอาบน้ำไม่ได้เนาะ
อาบได้ไม่ใช่ไหม
อาบไม่ได้แต่ว่ามันก็มีถังอยู่
เออจะมี
ส่วนลานกางเต็นท์จะอยู่ด้านบนนะคะทุกคน ลานกางเต็นท์ก็จะมีห้องน้ำอยู่เหมือนกัน แต่จะอยู่ไกลหน่อยอยู่ฝั่งนู้น
โอ้ย
ค่ะ เดี๋ยวจะไปพาไปชมจุดชมวิวอีกที่หนึ่ง ที่หนึ่งก็อยู่หน้าเต็นท์เรา แล้วก็อีกที่หนึ่งก็อยู่ตรงหน้าหน่วยบริการเลย ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเลย รถก็สามารถขึ้นมาได้เลย เขามีที่จอดให้นะ โอ้ ตรงนี้เขาทำ เขาทำจุดชมวิวทั่วถึงมาก เข้าดูได้ทุก ทุกที่เลยอะ
มาต่ำกว่าเขา งาม อันนี้ อันนี้มันเป็นเส้นทางที่เราผ่านมาด้วยเนี่ย
เหรอ
ไอ้ไอ้ว่านะเพราะว่าไอ้เขาเลี้ยวเขามานี่ไหมทางพุ่น
ฝั่งนี้หมอกหนามากเลยค่ะทุกคน เป็นแบบทะเลหมอกไหลยาวมาเลยทีเดียว อุ้ยสวยมาก ไม่เจอหมอกแบบนี้นานแล้วอ่ะ สวย สดชื่น เนี่ยมันกำลังไหลมาเนี่ย ปกคลุมยอดตรงนี้แล้วนะเห็นไหม ตอนแรกมองเห็น นี่มองไม่เห็นแล้ว หมอกกำลังไหลผ่านเราไปเลย
ไหลมาหาเรานี่
เนี่ยไหลไหลขึ้นมาแล้ว นี่นี่นี่อุ้ยมองเห็นเป็นไอเลยนี่ ตอนแรกที่เรามาถึงมองเห็นภูเขานะ ตอนนี้มองไม่เห็นแล้ว สวยสวยสวย เดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้
เราเป็นอยู่บนป่าไม้
<laughs> โดนหมอกปกคลุมหมดแล้ว สวยไม่ไหว ไปค่ะ เรากลับไปที่เต็นท์กันแล้วก็เดี๋ยวไปทำกาแฟร้อนๆกินกันดีกว่า แล้วก็เผื่อมีอะไรเหลือทำอาหารเช้ากัน ลองท้องกัน ก่อนจะเดินทางกลับสมุทรปราการ ไปกันค่ะ สวยมากเลย ทั้งสองทริปนี้ เมนูของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวแล้วก็ยำปลากระป๋อง ตอนนี้เราก็หุงข้าวก่อนเลย เดี๋ยวจะข้าวไม่สุกเหมือนเมื่อคืน จริงๆเพราะว่าเราจะไปเขาค้อกันใช่ไหมล่ะ ก็ลงมาจากภูสอยดาวก็หมดแบตและร่างกาย <laughs> ร่างกายก็หมดแบตไม่ไหว จอดภูสวนทรายกันเลย ยังดีที่เจอบรรยากาศแบบนี้นะ สุดยอดมาก ดูเนี่ย
ยืนเอานะยืนเอานะ
จุดล้างจานก็จะอยู่ข้างๆห้องอาบน้ำนะคะ ก็จะมีอยู่จุดเดียวนะ ก็ข้างๆก็จะมีจุดทิ้งขยะแล้วก็จุดแยกขยะของอุทยานนะคะ เขาก็จะทำไว้ให้ข้างๆกับที่ล้างจาน เดินไกลหน่อยค่ะ จากจุดที่เรากาง แต่ก็ไม่ถือว่าไกลมาก แต่น่าจะมีจุดเดียวนะ เท่าที่เดินทั่วลานแล้ว จุดกางเต็นท์ก็จะอยู่ด้านหลัง ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดจอดนอนของรถ รถแคมป์ แคมป์คาร์ ส่วนลานกางเต็นท์ก็จะอยู่ฝั่ง ฝั่งซ้ายมือฝั่งโน้น ส่วนห้องอาบน้ำอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ห้องอาบน้ำจะมีจุดเดียว นอกนั้นจะเป็นสุขา ทั้งหมดเลย ค่ะ ตอนนี้เราก็เก็บเต็นท์แล้วก็เก็บของขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ แล้วก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้ว วันนี้ก็น่าจะได้กลับบ้านจริงๆ ก็สำหรับทริปนี้นะคะ ก็เป็นทริปที่คุ้มค่าสุดยอดมากๆ เจอหมอกทั้งสองที่เลย ไม่ว่าจะอยู่ที่ภูสอยดาวแล้วก็มาที่นี่นะคะ อุทยานแห่งชาติภูสวนทราย แต่นี่คือคือจุดชมวิวภูหัวฮ่อม วิวสวยมากค่ะ แต่ตอนนี้ก็หมอกก็เริ่มจางหายแล้ว เดี๋ยวจะมา น่าจะมาอีกทีช่วงตอนเย็นๆนะคะ ก็บรรยากาศของที่นี่ก็โอเคค่ะ ลานกางเต็นท์ก็จะอยู่นี่ อันนี้คือทั้งหมดนี่ก็คือที่กางเต็นท์นะคะ ก็ถือว่าเยอะนะ รองรับได้หลายเต็นท์เลย สำหรับทริปนี้ก็ ก็ถือว่าไม่มีอะไรที่ทำให้ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ก็คือสมหวังทุกประการเลยทั้งหมอกทั้งฝน ทั้งวิวภูเขาสวยๆ แล้วก็บรรยากาศเย็นๆนะคะ คุ้มค่าสำหรับหยุดยาวสามวันของเรา ก็ทริปนี้ก็ขอลากันตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ ทริปหน้าแม่หมูจะพาไปเที่ยวที่ไหน ฝากทุกคนติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย